Hello it's me <laughs> คือจะบอกว่า ไม่ชอบหน้านิ่งตัวเองอะไม่ชอบภาพถ่ายอะนะคะแต่ชอบดูตัวเองแบบเป็นวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเราสวยแบบ ไม่นิ่งอะเราต้องสวยแบบเคลื่อนไหวนะคะ ไปอี เข้าเรื่องเถอะ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอของน้องเผาๆนะคะกับ WANNAPOW Channel นะคะโอ้โห present ชื่อ Channel สุดฤทธิ์นะคะวิดีโอนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงกับ Energy เยอะมาก สำหรับวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ความงาม Makeup Item นะคะที่ถูกมากๆนะคะเป็นการรีวิวเครื่องสำอางที่มีราคาไม่เกิน100 บาทนะคะเครื่องสำอางหลักสิบเรานี่เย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 ่เอามาพูดให้ฟังนะว่าแต่ละชิ้นเป็นยังไงบ้างนะคะของเหล่านี้นะคะจะมีขายอยู่ตามตลาดนัดขายอยู่ตามร้านเครื่องสำอางขายส่งอะไรพวกนี้นะคะซึ่งมันจะทำให้ราคาของแต่ละที่เนี่ยขายราคาไม่เท่ากันนะถ้าเกิน100 บาทเนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันสมควรที่จะต่ำกว่า100 บาทเลยนะเพราะมันถูกอยู่แล้วเข้าใจไหมเข้าใจไหมถ้าเกิน100อย่าซื้ออย่างแรกเลยนะคะตัวนี้นะคะ Maybelline Clear Smooth นะเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ 49 59 บาทนะคะไซส์เล็กพกพาสะดวกนะมีกระจกมาให้แล้วก็มีพับนะคะสะดวกมากในการพกพานะคะแป้งตัวนี้เป็นแป้งที่ดีมากเลยนะคะใช้แล้วแบบชอบมากๆใช้มาอันนี้น่าจะอันที่4นะใช้ตลับใหญ่หมดไป2นะคะแล้วก็ตลับเล็กๆแบบนี้ไป2อันนะคะคือเป็นแป้งที่เติมระหว่างวันแล้วไม่เป็นคราบทาแล้วหน้าไม่ drop หน้าไม่หมองนะคะโอเคนะใช้มา4ตลับต่อมานะคะเป็นแป้งที่แบบมีราคาถูกมากๆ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 ก็คือแป้งบูเต้ค่ะราคาเพียง25 บาทเท่านั้นโอ้ย25 บาทมาทั้งหมด14 กรัมนะคะก็คือขนาดเยอะเท่าแป้งปกติทั่วไปเลยอะแต่แบบ25 บาทเท่านั้นเขามีพับแล้วก็มีกระจกมาให้ด้วยนะคะแนะนำให้ใช้กับแปรงนะคะในการปัดไม่แนะนำให้ใช้พับนะเพราะว่ามันจะทำให้หนาเกินไปนะคะว่าแป้งของเขาค่อนข้างที่จะปกปิดดีมากๆเลยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด3สีแบบนี้นะคะ เบอร์1นะคะเบอร์2เบอร์3นะเบอร์3เนี่ยเข้มมากเอามาปัดช่วงกรอบหน้านะคะเป็น bronzer ก็ยังได้เฮ้ย25 บาทถูกมากค่ะคุณแป้งตัวต่อมาค่ะเป็นแป้งฝุ่นนะคะตัวนี้เลย แป้ง The Leaf ธนาคาร Powder นะคะเป็นแป้งฝุ่นเนื้อสีเหลืองนะคะที่ใช้ในการทาตัวก็ได้ทาหน้าก็ได้หรือจะใช้ในการเซตรองพื้น BB ครีม base makeup ก็ดีนะคะก็ใช้มาตลอดตลอดตลอดเลยนะคะโดยการเทใส่ตลับ แป้งอันนี้ของตรีนะแล้วก็ใช้พับลงนะคะเวลา เซตรองพื้นเซต BB ครีมอะไรเงี้ยคุมมันได้พอสมควรก็โอเคค่ะเนื้อเนียนละเอียดชอบชอบมากใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดราคา45 บาทค่ะลืมบอกไปโอเคต่อมามาที่ผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วนะคะมีอยู่ประมาณ 4-5 อย่างนะคะอย่างแรกก็นี่เลยรีวิวไปแล้วมิสทีน3หลุมเขียนคิ้วมีแปรงให้ด้วยมีกระจกให้ด้วยแบบนี้เนื้อดีมากติดทนดีนะคะแต่ก็อาจจะไม่เท่ากับพวกดินสอนะแล้วก็มิสทีนค่ะดินสอเขียนคิ้วรุ่นสปายนะที่เป็นแบบหัวเล็กๆเล็กๆเนี่ยใช้ไป3แท่งแล้วค่ะยังไม่ได้ซื้อใหม่เป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดีมาก เพราะว่ามันมีหัวที่เล็กมากทำให้เราแบบเก็บขอบเก็บรายละเอียดคิ้วของเราได้ดีได้เนียบได้เป๊ะนะคะติดทนนานเหมือนกันนะราคา99
Okay.
บาทเท่านั้นดินสอเขียนคิ้วอีกตัวหนึ่งนะคะรีวิวไปแล้วเหมือนกันของไดโซค่ะ60 บาทใช้ดีใช้งามนะ ต่อมานะคะมาสคาร่าคิ้วตัวนี้เลยเมลินดานะคะ เบอร์1นะ หัวแปรงเขาก็จะเป็นแบบนี้ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ใช้ดีอ่ะ มันไม่ทำให้คิ้วแบบดูหนาดูจับตัวเป็นก้อนแบบเป็นขนคิ้วหนาๆนะคะ ปัดง่ายดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดทนนานขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เขาจะมี shimmer ด้วยนะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะคะ มาสคาร่าคิ้วอีกตัวนึงที่เพิ่งได้มานะคะ จากร้านโคโมโนยะนะคะ เป็นร้าน 60 บาทเหมือนกัน ก็ใช้ดีค่ะ แต่ก็ไม่ได้ติดทนนานมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาไม่มี shimmer ทำให้คิ้วของเราเป็นธรรมชาตินะ แต่ว่าหัวแปรงเขาอ่ะ มันจะสั้นนิดนึงช่วงตรงนี้ค่ะ มันจะสั้นสักหน่อยหนึ่งแล้วเราเวลาปัดอาจจะไม่ค่อยถนัดเหมือนตัวอื่นๆ อะไรอย่างนี้ ต่อมาเป็นตลับนี้นะคะ เป็น shimmer 5 สีของซีวนาซีเวนาเขาชื่อซีวนาซีเวนานะคะเขาจะมา 5 สีแบบนี้มีให้เลือกหลายโทนหลายเฉดมากเลย อันนี้ถือว่าดีนะ เพราะว่าสีเขาติดดี นี่ สีชัดเวอร์ นี่ ราคาเขาจะอยู่ประมาณแขนดำมาก แขนดำมาก ราคาอยู่ประมาณ 70 80 90 อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ที่นะอายแชโดว์ตัวต่อมาของซีวนาเหมือนกันค่ะ นี่เลย เป็น palette 12 สีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู 3 สีนะคะ เรียงๆกันไปเลย นี่เลยเขาจะมีทั้งหมด 3 เบอร์นะคะ ข้างบนสุดเป็นเบอร์ 1 ตรงกลางเบอร์ 2 นะคะ ข้างล่างเบอร์ 3 นะ สีสวยมากๆ สวยทุกเบอร์เลยค่ะ เขาจะมีทั้ง shimmer แล้วก็ matte นะ ดีมากๆทำให้การแต่งหน้าแต่งตาของเราเนี่ยมันดูแบบดูมีอะไรนะคะ มีลูกเล่นมากขึ้น หรือว่าอันนี้แนะนำที่สุดเลยนะ เพราะว่าแต่งได้ทุกโทนนะคะ โทนธรรมชาติ โทนสีเทา โทนเขียว โทนน้ำเงิน โทนชมพู โทนแดงๆนะคะ หรือว่า smoky สีดำอะไรเงี้ย เบอร์ 2 ค่อนข้าง work เขาจะมีแปรงมาให้ด้วย ซึ่งแปรงก็กระจุยกระจายไปที่อื่นหมดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะน้องเผาได้มา 65 บาทเท่านั้น <laughs> ถูกไปอีก ถ้าเกิน100อย่าซื้อบอกแล้วบอกแล้ว ราคาส่งมันอยู่ 65 ประมาณนี้เท่านั้น แล้วก็มีมาสคาร่าตัวนี้นะคะของ Mistine นะคะ รุ่น Super Model นะคะ ราคาไม่เกิน 100 บาทนะ รีวิวไปแล้วค่ะ ใช้ดีนะ ใช้บ่อยค่ะ จากนั้นก็จะมี นี่เลยเพิ่งได้มาชอบมาก วิงวิงเขียนหัวตาของซีวนาค่ะ อันนี้เบอร์ 3 นะ เฮ้ย มันสวยอะ่ะ มันเป็น shimmer ไม่ใช่ shimmer แล้วล่ะ มัน glitter แล้วล่ะกากเพชรแล้วนะคะ มันไม่ละเอียดถึงขั้นเป็น shimmer แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่จนเป็นกากเพชรเม็ดใหญ่ๆอะค่ะ สวยดี สีสวยนะเบอร์ 3 นะคะ เขียนไปก็ติดดี ติดทนพอสมควร แต่ว่าเขาจะแห้งช้านิดนึง ก็อย่าเพิ่งหลับตาอย่าเพิ่งกระพริบตานะคะไม่งั้นมันจะแบบเลอะเทอะไปทั่วอายแชโดว์อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เลย Cathy Doll นี้เชียร์แบบสุดใจขาดดิ้นเลยนะคะ รีวิวไปแล้วเนื้อดีมากๆ swatch ไว้แล้ว สีชมพู สวยมาก เนื้อแน่น วิ้งแบบสะใจนะคะ pigment แบบดีงาม ราคาแสนถูก แล้วก็มี Eyeshadow Stick นะคะของ ODBO สองอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะว่ามันติดไม่ค่อยทนแล้วมันก็ทำให้ Eyeshadow เป็นคราบด้วยแต่ว่าสีมันสวยมาก ถ้าใช้กับ Eyeshadow Base นะคะ ก็โอเคนี่สองสีนี้นะคะ เห็นไหมว่าสีมันสวยแล้วก็ติดดี แต่ว่ามันไม่ค่อยทนแค่นั้นแหละราคาอยู่แบบ 50-60 อะไรอย่างนี้
ปัดแก้มนะคะ
มีตัวเดียวคืออันนี้เลยของไดโซค่ะ ราคา 60 บาท packaging น่ารักเวอร์ มาด้วยกันสีสีแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น shimmer ตรงนี้จะเป็น matte นะ สีเขาจะไม่ pigment จัดมากนะคะ ใครที่ชอบปัดแก้มแบบใสๆนะคะ ได้ลุคแบบธรรมชาติ ปัดแล้วไม่พลาด ปัดแล้วแบบหน้าไม่แดงแน่นอนก็คือแนะนำอันนี้ค่ะ มือใหม่ก็แนะนำนะ เพราะมันราคาถูกด้วย แล้วมันก็ปัดง่าย ปัดแล้วแบบไม่พลาดนะคะ เพราะสีมันไม่ได้เข้มจนเกินไปนะ
Okay.
แต่ถ้าใครที่ชอบสีแบบจัดๆก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะมันไม่ได้ pigment จัดขนาดนั้น มันได้แก้มแบบใสๆ โอเคนะ โอเคนะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะมาสคาร่าคิ้วของซิวนาค่ะรุ่นนี้ ตัวนี้เขาจะเป็นหัวแปรงแบบแปลกๆนิดนึง นี่นะคะ หัวแปรงเขาจะเป็นด้านหนึ่งสั้น ด้านหนึ่งยาวอย่างนี้นะคะ ก็ตัวนี้ได้มาจากร้าน 60 บาทเหมือนกันนะ แต่ว่าใช้แล้วไม่ค่อยชอบเลยอะมันปัดแล้วแบบ มันเป็นเนื้อที่แบบไม่ค่อยดีเลยอะ มันปัดแล้วมันไม่เคลือบคิ้ว มันปัดแล้วมันเหมือนไม่ได้ปัดนะ ต่อมานะคะ พวกลิปสติกกันบ้างนะคะ ตัวแรก อันนี้เป็น lip liner นะคะของ Essence นะ ราคา 55 หรือ 65 บาทเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ตัวนี้เป็นสีเบอร์ 4 นะคะ Honey Bun นี่นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแบบที่เขากำลังฮิตกันในตอนนี้นะคะ สวยมากเลย ใครอยากได้ปากแบบไคลี่นะ จัดไปค่ะ lip liner Essence เบอร์ 4 ค่ะ เซตแป้งฝุ่นทับไป เธอก็จะได้ลุค matte ตามไคลี่ไง แล้วก็มีตัวนี้นะคะ Kiss Kiss Liquid Lipstick ของเมลินดานะคะ เป็น Liquid Lipstick แบบเนื้อชุ่มชื้นสีแน่นๆนะ ก็รีวิวไปแล้วค่ะ ชอบมาก ทาแล้วปากชุ่มชื้นดี ทาแล้วไม่เหนียว ได้ความวาวๆด้านใน แทนการทา lip tint ลิปอีกตัว นี่ lip tint ของ Mistine นะคะ Yes It's Lip Tint Marker and Smoother ที่เพิ่งออกใหม่ ด้านหนึ่งเป็นปากกาอย่างนี้นะคะ ไว้ให้เราเขียนด้านในปากอย่างนี้นะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น smoother ก็คือลิปบาล์มนั่นแหละทำให้ปากของเราไม่แห้ง ตัวนี้ติดทนนานมากๆ มากมากๆนะ ใช้แล้วแบบ รู้สึกแบบปากเบิร์นแบบปากชาๆนิดนึง จะติดทนอะไรล้างออกก็ยากเหมือนกันนะ แต่ก็ล้างออกค่ะ ไม่ได้แบบจนกระทั่งติดแบบ 3 4 5 วันอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะ ตัวนี้ได้มาจากร้านแถวบ้านนะคะ ราคา 65 บาทนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด4สี ตัวต่อมาค่ะ lip liner ของเมลินดาค่ะ มีสีเบอร์อะไรไม่รู้ สีนูดกับสีแดงๆแบบนี้นะคะ ตัวเนี้ยจะบอกเลยว่า ใช้แล้วไม่ชอบ แล้วก็แบบดูสวอตดูอะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้อยากได้อยากได้ใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อมา ก็คิดว่ามันต้องดีแน่ๆ ก็เลยซื้อมา2สี ปรากฏว่าไม่ชอบเลย นี่นะคะ2สีนี้นะ สี nude nude อมส้มนะคะ แล้วก็สีแดงอันนี้นะ สีสวยมาก แต่ว่ามัน matte เกินไปค่ะ มันแห้งเร็วจนแบบว่าเราทาไม่ทัน ทายังไงก็ไม่เนียน ทายังไงก็ไม่เรียบ โอเคนะคะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับเครื่องสำอางราคาหลักสิบนะคะ ทุกอย่างที่เรามีแล้วเอามาให้ดูนะ เอามารีวิวให้ดูนะคะ ว่ามีตัวไหนเป็นอะไรยังไงบ้างนะ ก็ของทุกอย่างนะคะ ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนอาจจะใช้ดี แต่บางคนก็อาจจะใช้ไม่ดีก็คนเรามีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ดูวิดีโอนี้นะคะ เป็นแนวทางในการช้อปปิ้งเลือกซื้อเครื่องสำอางนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe โอเคนะคะ บ๊ายบาย ที่ทำผมทรงนี้บ่อยไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบเหงื่อเยอะมาก ปล่อยผมแล้วแบบเหงื่อท่วมอะทำทรงนี้ก็แบบปลอดภัยดี แล้วก็ทำง่าย แล้วก็ทำให้ไม่เห็นว่าเรา ไม่มีผมตรงนี้นะคะเนียนๆไป